สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ collabo ใหม่ก็มาแล้วครับ เป็นคิวของมหาศึกคนชนเทพนะพี่น้องครับ โอเค มหาศึกคนชนเทพ ตอนนี้ก็มีอดัมเป็นผู้แบกนะ อดัมมันก็เหมือนกับดัต V2 นะ จากที่ผมไปดู skill มานะ ก็ damage เหมือนกัน stun เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี buff พลังชีวิตให้ตัวกับตัวเองนะสำหรับอดัมนะ บิดาแห่งมวลมนุษย์โอ้โหอาดัม โอเค ผมคิดว่าน่าจะดีกว่าดัต แบบเยอะๆ เยอะมากซะด้วย เพราะว่า skill ของเขามันก็ทะลุอมตะชะงัก 3 วิ แล้วก็ damage เพิ่มขึ้นจาก 2,800 ออกจาก 2 2,000 นะ ก็เป็น 2,800 นะ แล้วก็ skill นี้มีการ buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะ โอ้โห ก็ถือว่าเร็วมากเลย ก็มาเปิดกันเลย ส่วนไอ โคจิโร่นะ โคจิโร่ก็เฉยๆนะสลับฝั่งญี่ปุ่นนะ อันนี้ก็สลับฝั่งของ มวลมนุษย์ก็คงเป็นของคริสนะของคริส แล้วบูด้าผมไปไหนของชาวพุทธผมไม่มีอ่ะทำไงเนี่ย อันนี้โพไซดอนนะพวกเหล่าเทพๆทั้งหลาย โอ้โห อันนี้ก็เป็นทางของจีนนะลิปโป้นะ อันนี้เป็นของตัวแจกฟรี ทองนะ ก็ตามนั้นนะ ผมคิดว่าก็น่าจะไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ โอเค ผมสงสัยแค่ว่าทำไมบูด้าผมไม่เข้านะ ผมอยากให้บูด้าเข้าอ่ะ แบบอูรือไอ้เหี้ยไม่ใช่จูจูนะ โอเคมาเปิดกันดีกว่านะ เรามาตามหาอาดัมกัน เรามาตามหาอาดัมอาดัมอาดัมโอเค ยังไม่มีเพิ่ม โอกาสอะไรนะ แต่ผมก็จะเปิดอยู่ดี มี 72 ใบก็จัดไปเลย โอเค มาใบแรกนะ วันนี้ก็เปิดกัน3ใบดีนะ ใบแรกอาดัม โอ้โห มูน อูดื้อ โอเคโอเคโอเคเด้ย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 ใบที่สองอูดื้อ โอ้โหอดัมผมไปไหน อดัมท่านจะทำกับผมแบบนี้อดัม โอ้โห7ดาว3ตัวแล้วอะ โอ้โห ผ่านไป15ใบมันยังไม่ออกเลย โอเคอูรือโอ้โห บ๊อบในตำนาน โอเค เอาไปทิ้งเลยนะหนึ่งละอูรือ โอ้โห ปรมาจารย์ดัมปี้นะ โอเค เปิดไปอีก อูรือเฮ้ย ลิโป้ มาทำไมลิโป้ไม่เข้าใจจริงๆเลย โอ้โห ใช้แร่ต้องเยอะ 2,000 โอ้โห เปลืองชิบหาย โอ้โห ดัมปี้อดัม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 โอ้ อาดัม โอ้โห ชาวร็อกเก็ต อาดัมโอ้โห อินเดียแดง อาดัมอาดัมโอ้เรียวนาดเพื่อน อาดัมโอ้โหอะไรท่า อาดัมอาดัมโอ้โหก๊อฟลุงเค ลุงเคอาดัมโอ้โหหมูป่า อะไรได้วิปโป้มาโคตรเฮีย โคตรเฮียเลยพี่น้องครับโอเคก็ คงจะได้มารีวิวกันก่อนนะสำหรับดีโป้นะดีโป้ก็ skill ก็งั้นๆนะ ก็ไม่มีอะไรหวือหวานะ กลุ่ม buff คนชนเทพทำให้ติดตั้ง collabo เพิ่มพลังโจมตีนะ ก็เหมือนกับดัตอะโอเคดูดัตผมก็รีวิวดัตไปแล้วนะอันนี้ดัต2002นะอันนี้ไม่มี buff เพิ่มอันนี้เป็น buff ต้านนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู ID ต่อไปกันดีกว่านะครับผมโอเคครับโอเคครับ ID ที่2นะ ID ที่2ก็ อยากได้อยู่นะสลับ อาดัมนะอันนี้มีตั๋วเท่าไหร่นะ โอเคเดี๋ยวมา38ใบนะ โอเคมา โอเคก็คงจะเปิดได้อีก7รอบนะ อาดัมอูรือ โอ้โหแจกใบเหลือง เสียใจว่ะ โอ้โหเล่นใบเหลืองผมซะแล้วอูรือ ไม่ <laughs> ไปอีกเพื่อนโอ้โห อีก4ใบเท่านั้น4ใบเน้นเน้นโอ้โหโคนี่เล่นน้ำโอ้คิดว่าคงจะไม่ได้แล้วโอ้โคดี้ปืนยิงเงินมึงมาให้หมดเลยนะมึงมาให้หมดเลยเอ็ดเวิร์ด โอ้โหมาโอ้โห ID นี้หายไปอย่างรวดเร็วโอเค ไป ID สุดท้ายกันดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ท้ายแล้วนะ โอ้ย ID นี้ไม่ได้เก็บ มากสักเท่าไหร่นะสำหรับ ID ทนายนะ โอเคได้มาก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะสำหรับธาตุไม้ผมก็มีเยอะแล้วนะสำหรับ ยังไงตัวอะไรอาดัมโอเคอาดัมได้ไม่ได้ ID นี้ผมไม่ได้แคร์นะโอเคเปิดให้เร็วเปิดให้ไว เปิดให้ไว โอ้โหเปิดให้ไวแต่ไม่ได้ตัวหมายความว่าโอ้โหแจกใบเหลืองอีกแล้วไอ้แดนมึงแจกใบเหลืองบ่อยโอ้โหโหนี่เรือเป็ดเยี่ยมไปเลยมาโอ้โหอัชวินสั้นสูง โอ้โห มาทำไมกบแปดดาวเฮ้ยโอ้โห หายไปอย่างรวดเร็ว อะไรกันครับพี่น้องโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้มาเปิดกันแบบ เป็นน้ำจิ้มกันก็แล้วกันนะสำหรับการใช้เพชรเปิดก็คงจะแบบ ประมาณปีกลีก แล้วก็เพิ่มโอกาสนะประมาณนั้นนะผมคิดว่าตัวเก่งในรอบนี้มีแค่2ตัวนะคิดว่าเป็นอาดัมแล้วก็โพไซดอนนะ โพไซดอนก็คงจะไม่ขนาดนั้นไหม ใช่ไหมสำหรับโพไซดอนโพไซดอนมันเป็นเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับเจ้าเบมิวารุจากโคลโบไฟฟอสนะก็คงประมาณนั้น แล้วก็มีอาดัมมีเก่ง2ตัวธาตุน้ำก็ถ้าปั้นตัวนี้ขึ้นมาก็ผมว่าก็น่าจะเล่นได้นะเพราะแกยืนจุด400เลยนะโอ้โหแบบเบิ่มเบิ่มคือรือนะ <laughs> โอเคถ้าได้มาก็ดีสำหรับโพไซดอนนะ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ